เออแม่ครับมามีเรื่องอยากสิบอกแม่ครับ
เรื่องอีหยังไงลูก
คือว่ามากับแม่น่ะอยากแต่งงานกันครับ
ฮะ ไอ้มอดกับบักแม่นสิแต่งงานกัน บ่ได้การแล้วมันผิดกฎของหมู่บ้านแน่นี่แบบนี้ต้องไปบอกผู้ใหญ่บ้านแล้วล่ะ
กูคงสิบ่ยอมดอกที่เห็นลูกบ้านมักเพศเดียวกันจับมือถือแขนยางไปใส่มาใส่เห็นแล้วขี้เดียดวะ
ผู้ชายฮักกัน มันผิดตรงไหนวะ ความฮักก็คือความปรารถนาดีต่อกันบ่ว่าสิเป็นเพศใด มันต่างกันตรงไหนวะ
แม่ครับ นี่ครับมาซื้อยากระใช้เส้นตามังกรมาฝาก เห็นแม่จมปวดหลังปวดเอวดุ
ยากษัยเส้นตรามังกรดำ แม่กำลังอยากได้อยู่พอดีเลย แม่เห็นแต่สมคนข้างบ้านน่ะแล้วว่ากินตัวนี้แล้วน่ะดีว่าสั่นลูก
แม่ครับแม่ไผกินเพิ่นก็ว่าดีไปเบิดนั่นล่ะ แม่เฝ้ากินไว้ๆเด้อสิได้เซาปวดหลังเร็วๆ เออแม่ครับ มามีเรื่องอยากสิบอกแม่ครับ
เรื่องอีหยังไงลูก
เออ คือว่า มากับแม่น่ะอยากแต่งงานกันครับ
ฮะ อยากแต่งงาน
แม่ครับแม่ มากับแม่น่ะก็คบกันมาโดนแล้วมาเลยคิดว่าหลังจากเนี่ย มาจะใช้ชีวิตคู่กับแม่จากเทื่อนึงครับและแม่บ่ต้องเป็นห่วงเด้อว่ามอสิถิ่มแม่ไปไสอ่ะมอสัญญาเลยว่ามอสิฮักและก็ดูแลแม่ตลอดไปเลย
จ้า แม่บ่ได้ห่วงดอกลูกเรื่องนั้นน่ะ ว่าแต่แม่นเถอะโอเคบ่ถ้าแม่สิไปขอพ่อกับแม่แม่นนั่นน่ะ
บ่มีปัญหาหยังครับแม่
ฮะ ไอ้มอดกับบักแม่นสิแต่งงานกัน บ่ได้การแล้วมันผิดกฎของหมู่บ้านแน่นี่แบบนี้ต้องไปบอกผู้ใหญ่บ้านแล้วล่ะ
ฮะ บอกมอตองแม่เนี่ยสิแต่งงานกันน่ะ
แม่นจ้าพ่อผู้ใหญ่แล้วใส่ว่าหมู่บ้านเฮามีกฎห้ามคนเพศเดียวกันแต่งงานกันแล้วเป็นหยังยายแต๋วเราคือสิกล้าฝ่าฝืนกฎแล้วก็จัดงานแต่งให้ลูกเล่าแบบเนี้ย
ยายแต๋วนี่ยายแต๋ว ทั้งที่ก็หูว่าบ่ใช่ก็บ่ใช่แต่งงานนำกันน่ะมันผิดกฎธรรมชาติ มันผิดผีบ้านผีเรือน มันผิดกฎของหมู่บ้านหัวโบราณจังเฮา แล้วเล่าน่ะ ก็ยังเห็นดีเห็นงามกับลูกเราอีก แบบเนี่ย มันเอาไว้บ่ได้หรอเด้
แล้วเฮาสิเฮ็ดจั่งใดดีพ่อผู้ใหญ่
ขันยังสั่นไง กันในประเทศให้มันออกจากหมู่บ้านเฮาไปเลย
บักล่ะ ยากษัยเส้นตามังกรดำเนี่ยมันดีอีหลีเนาะแม่กินบ่ทันได้พอเดือนอยู่นี่อาการที่แม่เคยเจ็บเคยปวดแบบทรมานเนี่ยเดี๋ยวนี้น่ะมันบ่เจ็บบ่ปวดแล้ว
เห็นบ่มอดบอกแล้วว่ายาตัวเนี่ยมันดีอีหลีแต่ว่าแม่ก็กินไปเรื่อยก่อนเด้อจนกว่ามันสิหายขาดแล้วแม่ค่อยเซากินเข้าใจบ่ครับ
จ้าลูกขอบใจหลายๆเด้อที่ซื้อยามาฝากแม่ เอานี่การแต่งงานเอาไปแจกพี่แจกน้องเฮาเด้อลูกเด้อ
ได้มาแล้วบ่ครับแม่
ได้แล้ว
เออแม่แต่ว่า พวกญาติพี่น้องเพิ่นสิบ่ว่าหยังเฮาบ่ครับที่มอดกับแม่น่ะสิแต่งงานกัน
บ่ต้องห่วงดอกลูกญาติพี่น้องเฮาน่ะแม่ไปบอกเพิ่นไว้หมดแล้วญาติพี่น้องเฮาน่ะเป็นคนหัวสมัยใหม่บ่มีปัญหาดอก
แม่ครับ แต่ว่า กฎของหมู่บ้านเฮาน่ะ เพิ่นบ่ให้คนเพศเดียวกันแต่งงานกันบ่แม่นบ่ครับ
แม่นแล้ว กับผ้ากันหูอยู่ เราเป็นอย่างพากันฝ่าฝืนน้ำฮะ
อ้าวผู้ใหญ่ลี่
ยายแต๋ว นี่เจ้าเฮ็ดอีหยัง เจ้าหูบ่ว่าเจ้าอ่ะกำลังฝ่าฝืนกฎของหมู่บ้านอยู่เด้
ก็เด็กน้อยมันฮักกันเสียเฮ็ดจังใดได้ล่ะมันก็บ่ได้เสียหายหยังเดะล่ะ
แต่กฎมันก็คือกฎผู้ชายกับผู้ชายแต่งงานกันอ่ะเขาถือเป็นเสนียดของหมู่บ้านนี่แล้วเฮาก็สิถือผีบ้านผีเรือนลงโทษจะหูโตปะเนี่ย
ไร้สาระนะผีบ้านผีเฮือนนี่หยังตั้งแต่เกิดมายังบ่เคยเห็นจักเทื่อเห็นแต่พวกชาวบ้านนั่นล่ะ และอีหยังที่เจ้าของบ่ถึกใจอ่ะ ก็พากันออกมาอ้างตลอดเลย
มึงหุบปากดูนี่เลยนะบักมอดมึงหัวจะเกิดมาจากปี มึงสิไปหูเรื่องอหย่างฮะกูถามเนี่ยมึงหูบ่ว่าในสมัยก่อนน่ะ ที่หมู่บ้านเฮาแหลงมาเป็นปีเป็นปีเนี่ยย้อนอหย่าง ก็ย้อนคนเฮ็ดผิดกฎหมู่บ้านคือจังซุ่มซูแหละ
สิแรงบ่แรงอ่ะ มันก็เรื่องของธรรมชาติบ่ มันบ่ได้เกี่ยวกับว่าผู้ใดเฮ็ดผิดกฎได้ล่ะครับผู้ใหญ่
ก็พวกมึงอ่ะมันผิดธรรมชาติไงจังใดอ่ะกูคงสิไปยอมดอก ที่เห็นลูกบ้านมักเพศเดียวกันจับมือถือแขนยางไปใส่มาใส่ เห็นแล้วขี้เดียดวะ
แม่นแล้วพ่อผู้ใหญ่ผู้หญิงในบ้านก็มีตั้งหลายคนมาพากันมักไปมักผู้ชายนำกันเองแหวะน่าขยะแขยงที่สุดเลยอะ
ผู้ชายฮักกัน มันผิดหม่องใดวะ ความฮักก็คือความปรารถนาดีต่อกันบ่ว่าสิเป็นเพศใด มันต่างกันหม่องใดวะ นี่มันยุคสมัยใดแล้ว จะพากันหัวโบราณแน่เถอะ สมพ่อแล้วเนาะได้พากันตั้งชื่อหมู่บ้านว่าหมู่บ้านหัวโบราณน่ะ
มึงหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะบอกแมนมึงเป็นไผคือสิมากาดต่อหล่อต่อเถียงของกูกูบอกให้เลยนะว่าพวกมึงบ่มีวันสมหวังดอกกู ในฐานะผู้นำของหมู่บ้าน กูบ่ยอมดอก คันสูนี่คิดว่าสิจัดงานแต่งในหมู่บ้านแห่งนี้ สูเตรียมโตถึงในประเทศได้เลย
ถึงกับเนรเทศเลยติพ่อผู้ใหญ่
แม่นล่ะตัวแต่คนส่วนใหญ่ในหมู่บ้านเนี่ยบ่มีไผเห็นดีน้ำดอก คนที่เห็นดีเห็นงามนำกับคนสิมีแต่ญาติพี่น้องของซุ่มเจ้าเท่านั้นล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็พากันไสหัวออกไปจากหมู่บ้านหัวโบราณเลย ออกไปเลยไป
ใจเย็นๆก่อนเด้อพ่อผู้ใหญ่ จะถึงกับเนรเทศกันออกจากหมู่บ้านเถาะข่อยก็เกิดอยู่ในบ้านนี้ข่อยก็อยากตายในบ้านนี้ข่อยบ่อยากหนีไปไสดอกเดี๋ยวข่อยสิคุยกับลูกข่อยใหม่ดอกเด้อ
ก็นึกว่าสิแน่ และจำไว้นะ ผู้ใดขัดขืนคำสั่งหรือฝ่าฝืนกฎ ระวังเจอดีแท้
สมน้ำหน้า ผู้หญิงงามๆคือกูกับมีบ่พากันมัก เสือกไปกินกันเอง พวกสูสองคนอะเตรียมโตเดือดร้อนได้เลย บาย
บ่ต้องเสียใจเด้อ ถึงเราสองคนสิบ่ได้แต่งงานกัน แต่ก็บ่ได้หมายความว่าเราสองคนน่ะสิฮักกันบ่ได้เดะ
เป็นหยังอ่ะ เป็นหยังคนทุกคนคือต้องกีดกันพวกเขาพร้อมอ่ะ เขาบ่แม่นคนปกติทั่วไปคือคนอื่นติ เขาคือสิบ่มีสิทธิ์เท่าเทียมกับคนอื่นได้อ่ะ
มันขึ้นอยู่กับสังคมที่เราอยู่อะ หมู่บ้านเรา เขาเจ้าก็ยังบ่ทันพากันเปิดกว้างในเรื่องนี้ เขาเจ้ายังคิดว่า ผู้ชายอะ ก็ต้องเกิดมาคู่กับผู้หญิงเท่านั้น และอีกอย่างนะ ประเทศไทยเราอะก็ยังบ่มีกฎหมายมารองรับในการแต่งงานแบบพวกเพศที่สามของเราเลย
อย่าคิดหลายเด้อลูก ถึงหลาสองคนสิบ่ได้แต่งงานกันนั่นน่ะแต่แม่ก็ยอมรับว่าหลาสองคนนั่นน่ะ เป็นคู่ชีวิตที่ดีในสายตาแม่คือเก่านั่นล่ะผู้ใดบ่ยอมรับก็สร้างแต่แม่น่ะยอมรับการแต่งงานน่ะมันก็เป็นการ ประกาศให้คนหูซื่อๆไอ้ผู้ใดบ่หูก็บ่เป็นหยังขอให้หลาสองคนนั่นน่ะฮักกันแพงกันอย่าถิ่มอย่าป๋ากันฮักกันไปโดนๆเด้อลูกเด้อ มาแม่ผูกแขนให้
มอดกับแม่น่ะ ขอบใจแม่หลายเด้อที่เข้าใจเฮาสองคน
แม่ขอให้ หลาสองคนน่ะนะฮักกันแพงกันเด้อ อย่าถิ่มอย่าป๋ากัน ฮักกันไปโดนๆนักเบาก็ให้ซอยกันพยุงกัน ให้ฮักกันแพงกันได้อลูกเด้ออย่าเฮ็ดให้เขาว่าได้ ว่าความฮักของเพศที่สามเนี่ยมันเป็นฮักที่ฉาบฉวยเข้าใจบ่
สมน้ำหนาสองคนนั่นเนาะ มันก็คงอยากสิแต่งงานมีชีวิตคู่แบบผู้ชายแล้วกับผู้หญิงทั่วไป แต่ก็ฝันไปเถอะจังใดเก๋มันก็คือเก๋บ่มีสิทธิ์มาเทียบเท่าผู้หญิงใดดอก
พ่อผู้ใหญ่ว่านะ เดี๋ยวเนี่ย บ่รู้มันเกิดอีหยังขึ้น ผู้ชายดีๆก็ไปมาผู้ชายนำกันหาลางเทื่อมียิ่งก็ไปมากันกับทอมแล้วว่าทอมไปมากับเกย์ดีบ่ดีกระเทยก็ไปมีหยังกับแม่ยิ่ง โอ้ยบอกให้เลยวิปริตผิดเพศกันไปเบิด คันพ่อผู้ใหญ่มีลูกนะ คาทิมเบิดแหละบ่เก็บไว้ดอกอายคนวะ
ฮะ นี่มาเหียนี่พ่อผู้ใหญ่เจ้าเห็นข่าวนี่ไปอ่ะ
ข่าวอีหยังวะ
กันนี่เดกฎหมายสมรสเท่าเทียมผ่านสภาแล้วอ่ะ
ฮะ อีหยังวะนี่ มันผ่านได้ยังไงวะ
บ่รู้คือกันอ่ะ แต่แววก็เห็นว่าเขาผลักดันเรื่องนี้มาโดนแล้วแต่ก็บ่ผ่านจักเทื่อ เราเป็นหยังอยู่ดีๆคือมาผ่านอ่ะ เป็นหยังประเทศไทยเฮาต้องยอมรับคนแบบนี้นะพ่อผู้ใหญ่
พ่อผู้ใหญ่ว่ามันคงสิเป็นเพราะโลกฮ้อนแท้ๆเลยวะที่เฮ็ดให้ความคิดของคนเฮาเนี่ยมันเพี้ยน คิดได้ยังไงอ่ะเอาคนผิดธรรมชาติอ่ะให้มาเท่าเทียมกับคนที่ปกติแบบเฮาอ่ะ
แล้ว แบบนี้ก็แสดงว่า บักมอดกับบักแม่นก็สามารถมีสิทธิ์จัดงานแต่งได้ปกติแล้วติ
เป็นไปบ่ได้ดอกต่อให้มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมออกมาจังใดก็ตามจังใดแล้วพ่อผู้ใหญ่ก็สิบ่ยอมเปลี่ยนกฎของหมู่บ้านเด็ดขาด
ขณะที่เมื่อวานนี้ไม่แต่เฉพาะในประเทศไทยต่างประเทศก็นำเสนอข่าวว่าสภาไทยผ่านร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียม
เย้ ในที่สุดรัฐบาลก็เลยเห็นความสำคัญของเพศที่3ของเฮาแล้วอ่ะ เขาโคตรดีใจเลย
คันสั้นก็แสดงว่าเราสองคนก็แต่งงานกันได้แล้วแม่นบ่
ถ้ารัฐบาลเขาออกกฎหมายใหม่มารับรองแบบเนี่ย แม่ว่าบ่มีผู้ใดมากีดกันความหักบักหลาสองคนได้ดอก
ข้าสันน่ะมากับแม่น่ะพากันเอาการไปแจกให้ชาวบ้านเขาด้วยครับ
จ้าลูก
เดี๋ยวก่อน
ฮะผู้ใหญ่ลี่
มึงเสียโอกาสไปแจกให้ผู้อื่นได้จั่งใดในเมื่อ มึงยังบ่ได้ขออนุญาตจากกู ผู้เป็นผู้ใหญ่บ้าน
เจ้าบ่ได้อ่านข่าวตีว่ารัฐบาลเขาน่ะนะประกาศให้มีการสมรสได้เท่าเทียมกันแล้ว
ถึงกฎสิออกมา แล้วมันสิเป็นอีหยังในเมื่อมันใส่อยู่นี่บ่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าชาวบ้านอยู่เนี่ยบ่มีผู้ใดยอม
บ่ยอมกับเรื่องของเจ้าตัว ข่อยบ่ได้ไปยืมเงินเจ้ามาแต่งได้ล่ะไผบ่พอใจอ่ะก็แค่บ่ต้องมางานแต่งข่อยก็แค่นั้น ข่อยจัดงานกันแบบอบอุ่นภายในครอบครัวข่อยแล้วก็ญาติข่อยบ่จำเป็นต้องขออนุญาตเจ้าเลย
แต่นี่มันคือหมู่บ้านของกู
น้อย มึงกล้าเว้ามาได้จังไดว่าหมู่บ้านของกู มึงลืมกำพืชเจ้าของตีก่อนสิมาตั้งหมู่บ้านเนี่ยมึงยังเป็นเด็กน้อยแลนเล่นแลนไปแลนมาอยู่เลย พ่อมึงได้มาเป็นผู้นำหมู่บ้านแล้วมึงลืมกำพืชเจ้าของเนาะคันบ่มีคะแนนจากพวกกูน่ะมึงสิได้เป็นบ่ผู้ใหญ่บ้านนั่นน่ะมึงคือบ่สำนึกบุญคุณกูแน่
เจ้าว่าต้องมาทวงบุญคุณข่อยดอก เพราะอันเนี้ยมันเป็นหน้าที่ของข่อย แล้วอีกอย่างหนึ่งชาวบ้านแถวเนี่ย เขาก็ไม่ได้มักเพศที่สามข่อยเลยมาขัดขวางไม่ให้เขาแต่งงานกันก็แค่นั้น
บักใดมันกล้าขัดขวางกฎหมายวะ ไปเอิ้นไม่กูเห็นหน้ามันเบิ่งดู กูสิได้ไปแจ้งตำรวจมาจับมันเข้าคุกให้หมดเลยมันมีสิทธิ์หยัง มันจังมาละเมิดอิสรภาพของคนอื่น มึงไหวแล้ว
เออบ่แม่นข่อยเด้อ
บ่แม่นมึงล่ะมันแม่นไผ บักสำลีติ
เออเออ
มึงเว้าไปเองแม่นบ่ให้กูถามมึงแน่เถอะ มึงเป็นอีหยังนักหนากับเพศที่สามเนี่ย ไอ้แค่เขาสิแต่งงานกันซื่อๆมึงคือสิเป็นสิตายแท้ เขาก็แค่ต้องการความหักที่สมบูรณ์ก็แค่นั้นมึงมีปมตีมึงคือน้ำขีดขวางเขาอยู่ตลอดเวลาแท้
แม่นอยู่ พวกข่อยกับคนคือกันกับพวกเจ้า การที่ข่อยคบกันน่ะ ไม่ได้พวกเจ้าเดือดร้อนหม่องใดวะ
กะกูบ่มักอ่ะ
มักบ่มักก็เรื่องของมึงอีแวว มึงคิดว่าพวกกูมักมือกันติ นิสัยแบบนี้ ต่อให้เหลือมึงคนเดียวบนโลกนี่นะพวกกูก็บ่เอามึงดอก ใจแคบแถมทัศนคติก็แย่ต่างหาก สมพ่อเหรอเนาะ มึงมีผู้เดียวมึงจากเทื่อนี่
มึง บักแมนพ่อผู้ใหญ่เจ้าต้องเนรเทศซุมมันออกจากหมู่บ้านเฮาให้ได้เลย
เอาเลยบักสำลี ถ้ามึงสิกล้าเอาตำแหน่งมึงมาแลกกับกู กูไม่ยอมมึงง่ายๆดอก ลูกไผไผก็หักกูสิให้ลูกกูสองคนเนี่ยแต่งงานกัน ถ้าผู้ใดเข้ามาขัดขวางก็เข้ามาเข้ามาเลย
แววเฮาว่าเฮากลับกันดีกว่าวะเบิ่งทรงเมแต๋วเราสิเอาแท้วะ
เอาพ่อผู้ใหญ่เจ้าคือยอมมันง่ายแท้
ก็กูบ่อยากติดคุก ไป
ไปเลย แล้วมึงไม่ต้องมาร่วมงานลูกกูเด้อ ถ้าพวกมึงเข้ามา มันจะเป็นเสนียนเฮี้ยนกู ไปไปเลย
เออข่อยมามาดอกข่อยก็ขี้เดียดคือกันนั่นล่ะส้มสายเหลืองอะแวะ
เฮ้อ บ่ว่ายุคสมัยมันสิผ่านไปโดนส่ำใดอะ มันก็ยังหลงเหลือคนที่มีความคิดเหยียดเพศคนอื่นอยู่แบบนี้ตลอดเลย
เดี๋ยวมันก็ตายหมดดอกลูกมันบ่ได้เกี่ยวกับยุคกับสมัยมันอยู่ที่สันดานคน คนที่มีสันดานดูถูกคนอื่นน่ะมีทางเดียวที่สิหยุดมันได้อะ คือเอาตีนยัดปากมันเท่าละลูก
แม่คือหัวด้วยครับ
บ่ว่าล่ะเนาะ สมัยก่อนน่ะแม่โตจีดในหมู่บ้านเลย
เห็นบ่เขาบอกแล้วว่าแม่เขาอะเก่งที่สุดแล้วต่อไปเนี่ยไผมาบุรีเฮาอะเฮาก็ตีนกระพือปากมันเลยเนาะแม่เนาะ
จัดมันไปเลยลูก
<laughs> อืม
อย่าลืมเด้อพี่น้องถ้าผู้ใดปวดหลังปวดแอวปวดน้ำเส้นน้ำเอ็นอย่าลืมซื้อยากระไสเส้นตามังกรดำเนี่ยไปกินล่องเบิงคอยการันตีว่ายาตัวเนี่ยดีแน่นอนกินบ่โดนกระเซ้าปวดกระปุกละ390 บาทเท่านั้นจ้า
ยังติดตรึงฝัง ใน เป็นดังมนต์ที่คอยดลใจให้คิดถึง อ้อมกอดบ้านเกิดแห่งนี้ที่พาเรามาพบเจอ บ้านเฮาอบอุ่น